สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เจ้าที่บ้านคุณตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ พลังงานเจ้าที่บ้านคุณนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง สภาวะตอนนี้เจ้าที่ของคุณเป็นอย่างไร มีกำลังไหม มีพลังงานปกป้องคุ้มครองคุณไหม อยู่ในสภาวะอยู่ดีมีสุขหรือว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ บางที องค์ท่านอาจจะมีอะไรอยากจะบอกกล่าวคุณ แต่บอกกล่าวสื่อสารไม่ได้ด้วยคุณอาจจะไม่ได้มีญาณมีฌานที่จะไปสื่อถึงเขาได้เนาะ เราก็มาดูผ่าน หน้าไพ่กันดีกว่านะคะว่า ตอนนี้เจ้าที่ของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้างดีกว่าเนาะ เจ้าที่เจ้าทางอันนี้นะมันมีหลายแบบนะคะ เจ้าที่เจ้าทางบางที่นะก็จะเป็นลักษณะเหมือน พ่อเกิดแม่เกิดพ่อปู่แม่ปู่ บรรพบุรุษเก่าๆหรือว่า สัมภเวสีที่เขาคนที่ตายไปแล้วที่อยู่ถิ่นเก่าๆแล้วเขาสร้างคุณงามความดีมาเยอะนะ ช่วยเหลือปกป้องมนุษย์มาเยอะจนกระทั่งมีบารมีเพิ่มขึ้นนะก็คือเพิ่มระดับมาเป็นเจ้าที่เจ้าทางแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นระดับเทพหรือเทวดาแต่ก็คือสูงกว่าสัมภเวสี แต่ก็ไม่ถึงระดับเทพ อันนี้คือเจ้าที่แบบที่หนึ่งนะก็คืออาจจะเป็นเหมือน บรรพบุรุษเก่าแก่ของคุณก็ได้ สองก็คืออาจจะเป็นลักษณะคุณไปเชิญมาอย่างถ้าเมืองจีนน่ะ เวลาอย่างเช่นหมู่บ้านต่างๆนะเขาจะมีเจ้าปู่เจ้าแก่เจ้าพ่อเจ้าแม่ของเขาอะ ดูแลประจำแต่ละหมู่บ้านอันนั้นอะสามารถที่จะเชิญไปประเทศไหนก็ได้นะ อย่างเช่นเราไปอากงอย่างเงี้ย เราไปอาม่าอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเชิญไปได้ก็เป็นเจ้าที่เจ้าทางเหมือนกัน เจ้าที่เจ้าทางอีกแบบหนึ่งก็อาจจะเป็นลักษณะ แบบบริวารขององค์เทพต่างๆบริวารครุฑบริวารนาคราชก็ได้นะคะ ดังนั้นเจ้าที่จะมีอยู่หลายระดับหลายแบบแต่ละคนจะมีเจ้าที่ไม่เหมือนกัน ในกับศาลพระพรหมอะค่ะบางคนเห็นศาลพระพรหมปุ๊บก็จะคิดว่าเอ้ยมีพระพรหมอยู่เปล่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่ว่าศาลพระพรหมทุกที่จะต้องมีพระพรหมประทับอยู่อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางธรรมดาก็ได้นะคะ ทีนี้เข้าเรื่องเนาะเข้าประเด็นว่าไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะดูแบบทั่วๆไปนะคะไม่ได้เจาะจงหมายถึงใครคนใดคนหนึ่งหรือบ้านไหนบ้านหนึ่งนะคะก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะก็เป็นความรู้ในเรื่องของเจ้าที่ให้คุณฟังนะบางที่เจ้าที่ก็พลังงานอ่อนบางที่เจ้าที่ก็พลังงานแรงเกินอีกใช่ไหม <laughs> แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน ดวงคุณต้องสมพงษ์กับเจ้าที่ด้วยแหละนะ ก็ถึงจะช่วยเหลือคุณได้ดี อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าเจ้าที่บ้านคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เป็นใครมาจากไหน คุณอาจจะสัมผัสถึงเจ้าที่ได้หรือสัมผัสไม่ได้ก็อยู่ที่ระดับการปฏิบัติของคุณด้วยนะคะ ถึงแม้เขาจะเป็นอาจจะไม่ได้เป็นระดับเทพเทวดา แต่เขาก็มีภูมิที่สูงกว่าสัมภเวสีอยู่แล้วนะคะ สามารถมีพลังที่จะปกป้องคนในบ้านของคุณได้อ้อก่อนเข้าเรื่องนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าในบ้านหนึ่งหลังอะถึงแม้คุณจะมีองค์เทพองค์อะไรสูงๆก็ตาม แต่ด่านสำคัญที่สุดเลยก็คือเจ้าที่เจ้าทางของคุณ ดังนั้นสัมภเวสีหรือผีอะไรก็ตามที่จะเข้าบ้านคุณได้ หรือองค์อะไรจะเข้าบ้านคุณได้เนี่ย เขาต้องผ่านเจ้าที่นะ อย่างครั้งหนึ่งอ่ะเพื่อนแม่หมอเนี่ยเขาถูกคุณไสยนะ แล้วทีนี้แม่หมอก็จะส่งองค์ศิวะเนี่ยไปช่วยเขา ปรากฏว่าองค์ศิวะไปถึงเนี่ยเข้าบ้านไม่ได้ ตีจูเอียเขาไม่ให้เข้า ตีจูเอียนี่ก็เจ้าที่เจ้าทางเนาะ เจ้าที่เจ้าทางของคนจีน คนไทยก็จะเป็นตั้งศาลใช่ไหม <laughs> ทีนี้ปรากฏว่า ศิวะเขาก็กลับมาค่ะ องค์ศิวะเขาก็กลับมา ประมาณว่าแบบ เจ้าที่เขาไม่อนุญาตอ่ะ ไม่ให้เข้า เอ้ย มันไม่ใช่ว่าองค์มหาเทพจะเข้าบ้านใครก็ได้ ไม่ใช่นะ ทุกบ้านมีเจ้าที่อยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นของบ้านใครบ้านมัน คนไหนก็คนนั้นนะ เขาจะไม่ไปเที่ยวบ้านคนอื่นไปเรื่อยนะคะ อันนี้ต้องรู้ไว้ก่อนนะ สุดท้ายก็เลยต้องบอกเจ้าของบ้านว่าเธอบอกเจ้าที่เจ้าทางเธอด้วยว่าอนุญาตให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉันเข้าไปคุ้มครองเธอไปดูแลเรื่องคุณไสยมนต์ดำให้เธอ เขาถึงจะอนุญาตเข้าได้นะ เหมือนกันนะคะ เวลาคุณจะขออะไรก็ตามน่ะ คุณจะเชิญองค์พระเข้าบ้าน คุณจะเชิญองค์พระนี้ไปอยู่บ้านนู้นไปอยู่บ้านนั้น คุณต้องขอเจ้าที่ก่อนนะคะ สมมติว่าคุณจะ <laughs> ไม่ได้เข้าเรื่องสักที สมมติว่าคุณจะย้ายบ้านอย่างเงี้ย คุณจะย้ายบ้าน ย้ายไปอีกหลังหนึ่ง คุณก็ต้องบอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่หลังนี้ว่า ขอเชิญเจ้าที่หลังเนี้ยมาอยู่ด้วยได้ไหม ถ้าเขาอยากจะมาอยู่กับคุณ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่ที่นี่ ขอเชิญเจ้าที่ของบ้านหลังเนี้ยมาอยู่กับคุณด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ต้องขอเขา หรือไม่คุณจะย้ายบ้านคุณก็ต้องบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ บอกว่า ให้ย้ายไปอยู่กับคุณนะคะ บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บอกว่าขอให้ ท่านน่ะพาเจ้าที่ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกเขานะคะ ถ้าคุณจะเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไป จุดธูปบอกไปบอกมานะคะ มา เข้าเรื่องสักที เจ้าที่ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง คือบางทีแม่หมอได้เล่ามันก็ชอบมีอะไรให้เล่าเยอะแยะไง <laughs> อยู่ที่ว่าคุณจะอยากฟังหรือเปล่า To love เจ็ดดาบ King of Cup หนึ่งดาบ สี่ดาบทำไมเจ้าที่ของคุณพลังงานแปลกๆ พลังงานเหมือนอยู่นิ่งๆอ่ะ พลังงานแบบ เหมือนเขากำลังไม่สบายอ่ะ เหมือนเขากำลังอ่อนแรงนะคะ <laughs> เหมือนคนเรากินข้าวน้อยอ่ะ แล้วไม่มีพละกำลังหรือเขากำลังเจ็บป่วย หรือเขากำลังไม่สบายอยู่นะคะ เวลาเจ้าที่เจ้าทางเขาจะไม่สบายเนี่ยหมายความว่าบารมีที่คุณแผ่ไปถึงเขานะมันอาจจะน้อยเกินไปมันอาจจะไม่เพียงพอไหมคะ มันเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณเหินห่างจากการไหว้พระสวดมนต์ หรือเปล่า ลองย้อนกลับไปดูตัวคุณเอง แล้วก็ไปดูเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านคุณว่าคุณเนี่ยขาดการดูแลเขาอะเห็นปะเขาบอกว่าขาดการดูแลเจ้าที่บ้านคุณอะ ไม่ได้เช็ดทำความสะอาด ไม่ได้เปลี่ยนน้ำไม่ได้ซื้อผลไม้มาถวายบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ได้ไปนั่งคุยกับเจ้าที่ของคุณบ้างเลยอะ เจ้าที่คุณน่ะก็เหมือนคนน่ะ คือเราก็ไปคุยกับเขาบ้างนะคะ เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่หมอเนี่ยแม่หมอก็ว่างๆก็นั่งคุยกับเขาอะนะเขาบอกว่า คุณขาดการดูแลเอาใจใส่เจ้าที่คุณในช่วงนี้นะ ปล่อยให้เขาแบบ ไม่มีพละไม่มีเรี่ยวแรง ไร้การดูแลเอาใจใส่จากคุณนะคะ ลองหันกลับไปดูเจ้าที่ของคุณสักนิดนึงนะคะ แต่เจ้าที่ของคุณรู้สึกว่าพลังงานเขาดูไม่ค่อยจะดีเลยนะคะสี่ดาบนะ พลังงานดูนิ่งๆ ดูแบบ เหมือนกับ อยากจะบอกอะไรคุณ อยากจะบอกอะไรคุณสักอย่างหนึ่งแต่เขาเหมือนกับสื่อกับคุณไม่ได้ด้วยบารมีมันอาจจะไปไม่ถึงกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่ออีกสักหน่อยดีกว่า ดูเขามีเรื่องร้อนใจอยากจะบอกคุณนะ King of Cup อะนั่งไม่ติดตูดแล้วเนี่ย <laughs> คือแบบมีเรื่องอยากจะบอกคุณมากๆ อยากจะบอกว่าคุณอย่าไว้ใจใครนะ ให้ระวัง ให้ระวังอาจจะมีคนคิดไม่ซื่อกับคุณอะ มีคนที่จะแทงข้างหลังคุณ หรือโกหกหลอกลวงคุณ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนรักของคุณ สามีภรรยาคุณ บุตรหลานคุณ เพื่อนสนิทคุณ หรือคนที่คุณไว้ใจนะคะ เขาอยากจะเตือนคุณนะคะ ว่าตอนนี้มันมีคนคิดไม่ซื่อกับคุณ เป็นคนใกล้ชิดสนิทของคุณด้วย ให้คุณระมัดระวังตัวนะคะ แต่ด้วยพลังเขาอาจจะมีไม่เพียงพอ แล้วถ้าเขาจะมาปกป้องคุ้มครองคุณ เขาบอกว่าพลังเขาว่ามันน้อยมากเลยตอนนี้สี่ดาบ เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากนั่งมองคุณ อยากจะเตือนคุณก็บอกไม่ได้ แล้วเขาก็เป็นห่วงคุณมากด้วยนะ True Love มาเลยเนี่ย เป็นห่วงมาก แต่รู้แหละว่ามีคนคิดไม่ดีกับคุณกำลังคิดวางแผน คิดไม่ดีกับคุณอยู่ แต่ไม่สามารถที่จะบอกคุณได้ และไม่สามารถที่จะไปปกป้องคุณได้ ด้วยพละ กำลังบารมีเขาตอนนี้มันถดถอยมันน้อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวดูซิมันเกิดอะไรขึ้น อันนี้เป็น Random นะ อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางของใครสักคนหนึ่งที่สื่อมานะคะ สี่เหรียญ สองไม้เท้า The High Priestess เก้าดาบ Knight of Swords มันมีคนที่ถ้าเรื่องของความรักเขาบอกว่าระวังคุณถูกสแกมเมอร์นะ ระวังคุณจะถูกหลอกลวงนะ ระวังคู่ของคุณเขาไปมีคนอื่นอยู่ แล้วเขาไม่บอกคุณ ให้ระมัดระวังคนที่จะมาโกงเงินคุณ เขาบอกเนี้ย ระมัดระวังการใช้จ่ายเงิน การร่วมลงทุน ร่วมหุ้นกับใคร อย่าใจร้อนนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ เขาบอกว่าให้คุณน่ะ ถ้าคิดจะลงทุนอะไรกับใครเนี่ย ให้คิดให้รอบคอบนะคะ ตอนนี้เจ้าที่เจ้าทางเขาน่าจะเครียดพอๆกับคุณนะ เจ้าที่ของคุณหนึ่งน่าจะเป็นบริวารของพระแม่เขานะคะ บริวารพระแม่ต่างๆอ่ะ พระแม่อุมา พระแม่กวนอิมได้นะคะ พระแม่ธรณีก็ได้ พระแม่คงคาก็ยังได้เลยนะคะ เหล่าพระแม่ทั้งหลายเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็น เจ้าที่ของคุณจะเป็นบริวารของเขานะคะ บางคนอาจจะเจ้าที่ของคุณอาจจะเป็นพวกนาคราชและเป็นพวกครุฑได้นะคะ คือสามารถสื่อสารในทางน้ำทางอากาศได้นะ ทีนี้เหมือนเจ้าที่ของคุณเขาบอกว่า มันมีคนอิจฉา มีคนใส่ไฟคุณอยู่ มีคนคิดไม่ซื่อกับคุณอยู่นะคะ แล้วก็มุ่งจะจู่โจมทำร้ายคุณในทางลับ ในทางที่มันไม่เปิดเผยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนใกล้ชิดของคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะห้าวๆดุๆ ขี้เหนียวขี้เหนียวหน่อยนะคะ เขาบอกแบบเนี้ย เหมือนเขาฝากเตือนน่ะ ฝากเตือนมาหาคุณ แล้วก็บอกคุณว่าคุณก็ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดมากนะคะ อยากให้คุณน่ะลดอารมณ์ตัวเองลง แล้วก็ลดความเครียดตัวเองลงนะคะ คือเหมือนกับให้หันมาลองหันมาเอาใจใส่เจ้าที่สักหน่อยนึง ทำบุญสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเจ้าที่ของคุณ แล้วเจ้าที่ของคุณเขาจะมีพลังที่จะปกป้องและคุ้มครองคุณได้นะ เขาเห็นและสภาวะของคุณค่อนข้างจะเครียดและกดดัน แต่มันเหมือนกับ แล้วก็เห็นด้วยนะว่าใครกำลังคิดไม่ดีกับคุณ มุ่งประสงค์ไม่ดีกับคุณน่ะ แต่คือพลังงานเขาไม่มีไง เวลาที่คุณจะให้พลังงานเจ้าที่เนี่ย คุณก็นั่งทำสมาธิแผ่เมตตาสวดมนต์นี่แหละค่ะ ก็คือให้พลังงานจากเจ้าที่ แล้วก็หมั่นทำความสะอาด จุดไฟให้ความสว่างกับเจ้าที่เจ้าทางคุณด้วยนะคะ เช็ดขัดถูให้มันสะอาดสะอ้านหน่อยนะคะ เอาดอกไม้เอาอะไรไปประดับประดาให้มันสวยนะคะ เอาน้ำเอาอะไรบั่นเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรให้เขาด้วยนะคะ เจ้าที่คุณนะมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะบางคนก็เป็นผู้หญิงแหละบางคนก็เป็นผู้ชายนะบางคนก็เจ้าที่ของคุณเป็นบริวารของพวกเหล่านักรบเขาอะ ค่อนข้างจะห้าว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 อารมณ์ร้อนดุดันได้พอสมควรแหละQueen of Cup เนี่ยเขาบอกว่าคุณขาดการทำบุญ ขาดการทำบุญอย่างมากเลยเขาบอกว่าให้คุณน่ะ ไปทำบุญเยอะๆทำบุญอะไรก็ได้จะปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญลงศพก็ได้นะคะหรือถ้าใครสะดวกเนี่ยเขาบอกว่าลองไปนั่ง ไม่ต้องถึงขั้นบวชชีเต็มร้อยนะคะบวชชีพราหมณ์ก็ได้สัก3 4 5 6 วันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ซึ่งถ้าคุณไปทำเนี่ยมันเหมือนกับว่านอกจากจะทำให้ดวงคุณ พ้นเคราะห์จากคนที่กำลังคิดไม่ดีกับคุณกับสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีต่อคุณแล้วเนี่ยพลังงานของเจ้าที่เขาก็สามารถที่จะปกป้องคุ้มครองได้บวกกับเขาสามารถที่จะดึงดูดพลังงาน เหมือนกับโชคลาภอะเข้ามาหาคุณได้เพราะบางทีโชคลาภมันจะเข้าบ้าน แต่ว่ามันมีสิ่งที่ไม่ดีนะมันปกคลุมบ้านคุณเอาไว้ปกติเจ้าที่เจ้าทางก็จะเป็นคนที่ปัดสิ่งที่ไม่ดีปัดกวาดอะปัดกวาดบ้าน หน้าบ้านให้สะอาดสะอ้านแล้วก็ให้พลังงานโชคลาภมันเข้ามาหาคุณถูกปะแต่ทีนี้มันเหมือนกับมันมีคนคิดประสงค์ไม่ดีบวกพลังงานคุณก็อ่อนพลังงานเจ้าที่ก็อ่อนทีนี้โชคลาภมันจะเข้ามาเนี่ยมันก็เข้ามาไม่ได้ไงพลังงานเจ้าที่จะมาดึงโชคลาภให้คุณก็ดึงไม่ได้อีก เอาง่ายๆเลยพลังงานเจ้าที่คุณอ่อนอ่อนเหมือนเทียนมันใกล้จะมอดยังไงก็ไม่รู้อะเติมน้ำมันตะเกียงหน่อยดีไหม เติมพลังงานให้เจ้าที่ของคุณหน่อยนะคะเขาจะได้ให้โชคให้ลาภคุณได้โดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยนะคะใครที่ขัดสนเงินทองนะสี่เหรียญนะขัดสนเงินทองมากเครียดเรื่องเงินทองมากเลยเนี่ย เจ้าที่ของคุณเนี่ยเขาสามารถที่จะ นำโชคนำลาภมาให้กับคุณได้นะคะไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากกิจการค้าขายหรือโชคลาภจาก ทางใดทางหนึ่งก็ตามนะได้หมดที่เขาจะช่วยคุณได้นะคะ บวกกับใครที่เป็นอริศัตรูกับคุณเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางเขาก็สามารถที่จะมาเตือนภัยคุณเหมือนกับมานิมิตก็ดีฝันก็ดีให้คุณมีเซนส์นะให้คุณรับรู้ได้เอ๊ะขึ้นมาได้นะคะนั่นนะก็จะทำให้คุณสามารถที่จะปลอดภัยจากอริศัตรูที่จ้องทำร้ายคุณได้นะคะ ทั้งในสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็นนะ คุณเครียดเขาก็เครียดตามคุณนะเจ้าที่เนี่ยเพราะว่าเขาดูจะรักและเป็นห่วงคุณมากเลยอ่ะ เหมือนกับเจ้าที่เจ้าทางที่คุณอยู่ด้วยตอนเนี้ย ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็น เขาเรียกว่าเคยเป็นบริวารเก่าร่วมกันมานะ เขาอาจจะเป็นบริวารของพระแม่ ตัวคุณเองอาจจะเคยเป็นบริวารของพระแม่เช่นเดียวกัน แต่ว่าบริวารอาจจะทำหน้าที่คนละอย่างแล้วลงมากันคนละภพภูมิแต่ก็ยังมีสายใยที่สัมพันธ์กันอยู่ไงมันก็เลยจรมาอยู่ด้วยกันได้เพียงแต่มันอยู่คนละภพภูมิแค่นั้นเองนะ ก็ไม่งั้นเขาก็ดูจะไม่เป็นห่วงคุณขนาดนี้เนี่ย หนึ่งถ้วย เจ้าที่เจ้าทางสามารถที่จะช่วยให้คุณมีความรักที่ดีได้ไหมเพราะความรักของคุณดูเหมือนจะเป็นรักที่ไม่ชัดเจนเนาะรักที่ถูกหลอกลวง รักที่มันมีแต่ความทุกข์ระทมในใจนะคะถามว่าพลังงานเจ้าที่เนี่ยช่วยส่งเสริมในเรื่องของความรักคุณได้ไหมได้นะได้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาก็สามารถที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีอ่ะชีวิตที่สดใส ชีวิตที่มีความสุข ชีวิตที่สุขภาพดีแล้วมันจะทำให้คุณมีเขาเรียกว่าหน้าตาคุณอิ่มเอิบมีบารมีอ่ะ เหมือนกับปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวคุณได้นะคะดังนั้นใครเห็นใครก็จะรักใครเห็นใครก็จะชอบคุณได้ไงเขาเรียกว่าเจ้าที่เจ้าทางก็มีส่วนที่จะทำให้คุณเกิดมีเมตตามหานิยมได้ เวลาที่คุณนั่งทำสมาธิแผ่เมตตาให้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทางเขาก็ เอาพลังบุญที่คุณส่งให้เขามาปกป้องคุ้มครองมาขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากคุณไปคุณก็จะมีความกระจ่างใสเหมือนกันไง ขจัดเงามืดออกจากตัวคุณเพราะฉะนั้นพอตัวคุณมีบารมีขึ้นมามีความกระจ่างใสขึ้นมาโชคลาภมันก็จะเข้ามา เหมือนกันนะคะมันจะสะท้อนไปสะท้อนมาอยู่อย่างเงี้ยคือให้กันไปให้กันมาคุณให้เขาเขาก็ให้คุณเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ บางครั้งเขาบอกว่าถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตมันติดติดขัดขัดมันดูไม่มีความสุขอ่ะ มันดูทำอะไรมันไม่ขึ้นทำอะไรมันก็ไม่เจริญรุ่งเรืองส่วนหนึ่งก็คือพลังงานเจ้าที่ของคุณอ่อนคุณขาดการเอาใจใส่เขาลองหันมาให้ความเอาใจใส่กับเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ดู บางครัวเรือนนะเจ้าที่เจ้าทางเป็นยังไงคะพลังงานKnight of Swords แรงเกิน <laughs> ทีนี้พลังงานเจ้าที่แรงเกินเขาจะทำยังไงดีล่ะ เจ้าที่อ่อนเกินก็มีปัญหาเจ้าที่แรงเกินก็มีปัญหาอีก เวลาคุณไปเจอเจ้าที่ที่มันแรงๆน่ะ เหมือนกับคุณไปเจอใครสักคนที่ยัง ครั้งแรกอ่ะ <laughs> หน้าตาอาจจะไม่ใช่ถูกโฉลกกันอะไรก็แล้วแต่แต่มันมีแรงปะทะกันอยู่ คุณจะรู้สึกได้เวลาที่คุณเข้าไปบ้านหลังไหนก็ตามแล้วคุณรู้สึกว่าพลังงานเจ้าที่หลังเนี้ย คือมันแรงมากเลยยิ่งเจ้าที่แรงแสดงว่าเวลาเขาให้คุณน่ะเขาก็ให้คุณยิ่งเยอะนะ แต่คุณจะต้อง บูชาเขาทำถูกใจเขาด้วยนะคะ ดูแลเขาอย่างดีด้วยนะเขาจึงจะให้คุณกับคุณ เจ้าที่แรงก็คือเจ้าที่ที่สั่งสมบารมีมาเยอะพอสมควรแหละและเขามีพลังที่จะให้คุณได้เยอะ แต่เวลาของฟรีมันไม่มีในโลกนี้หรือว่าโลกไหนๆอ่ะ เจ้าที่เขาจะให้คุณได้คุณก็ต้องมีอะไรให้เขาเป็นการตอบแทนเหมือนกันไงก็คือบุญบารมีนั่นแหละยิ่งคุณสั่งสมบุญบารมีมากให้เขาเท่าไหร่จนเขาเป็นที่พอใจอ่ะ เขาก็จะยิ่งให้โชคให้ลาภคุณมากเท่านั้นดังนั้นเจ้าที่แรงเนี่ยดีไหมดี เจ้าที่แรงก็แสดงว่าบารมีตัวคุณอ่อนกว่าเขา เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำยังไงล่ะให้บารมีเทียบเท่าที่จะ ที่จะเขาเรียกว่าสื่อสารกับเขาได้หรือว่าให้เขาพอใจได้ให้เขาช่วยคุณได้ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องปฏิบัติเยอะๆไง นั่งทำสมาธิเยอะๆนะคะ มันเหมือนกับบางคนมีลูกแล้วลูกแบบตัวเองเนี่ยเป็นนาคราช แต่ลูกของคุณเป็นบุตรบุญธรรมของพระสังกัจจายอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณจะได้บุตรที่เลี้ยงยากมากๆดื้อเลี้ยงยาก แต่เป็นเด็กมีบุญมาเกิดแต่ด้วยบารมีคุณต่ำกว่าเขาอ่ะคุณจะดูแลเขายากมากเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะดูแลถ้าคุณรู้ว่าคุณได้ลูกที่ดีมาแต่เขาแรงมากคุณจะต้องปฏิบัติให้บารมีสูงเท่าๆกับเขาให้ได้คุณถึงจะดูแลเขาได้เช่นเดียวกันนะเจ้าที่ก็เหมือนกันถ้าเจ้าที่แรงแสดงว่าพลังงานเขามีเยอะ คุณก็ต้องปฏิบัติตัวเองให้พลังงานเทียบเท่ากับเขาก่อนนะ แล้วคุณถึงจะแผ่บุญให้เขาได้ไงและเขาถึงจะช่วยคุณ เนอะ อันนี้เข้าใจใช่ไหม ไม่ถ้าคุณไปเจอเจ้าที่แรงพลังงานคุณอ่อนกว่าเขาแล้วคุณไปขอเขาช่วยเขาจะช่วยคุณไหมอ่ะ ก็แสดงว่าคุณยังให้อะไรเขาไม่ได้เลยให้บุญให้บารมีอะไรเขายังไม่ได้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องปฏิบัติให้เขารู้สึกว่าเอ้ยคุณเป็นคนมุ่งมั่นในการที่จะปฏิบัติธรรมให้เขาเห็นว่าคุณ เป็นคนดีอ่ะปฏิบัติธรรมได้จริงเขาถึงจะช่วยคุณและช่วยคุณได้อย่างมหาศาลด้วยเจ้าที่แรงส่วนเจ้าที่อ่อนก็แสดงว่า คุณน่ะ ขาดการให้บุญขาดการเอาใจใส่เขานะคะ เวลาเจ้าที่แรงเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเจ้าที่ระดับแบบบริวารขององค์เทพต่างๆเขานะคะอันนั้นคือพลังงานจะแรงแต่ให้คุณที่สูงมาก แต่ถ้าเกิดเจ้าที่อ่อนๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าที่ที่เป็น ในรูปของสัมภเวสีที่เขาสั่งสมบุญนะอย่างเช่นที่นี่มีคนตายที่นั่นมีคนตายเขาตายมานานแล้ว10-20 ปีแล้วเขาอยู่ตรงนั้นมานานแล้วแล้วเขาก็ปกปักคุ้มครองคนในบ้านคนทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็คือกลายเป็นเจ้าที่นั่นแหละค่ะ ด้วยวาระของเขายังไม่ได้ถึงเวลาไปเกิดเขาก็จะเป็นเจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองอยู่ตรงนั้นนั่นแหละค่ะอันนั้นก็จะเป็นพวกสัมภเวสีส่วนหนึ่งก็ยังคงเป็นสัมภเวสีอยู่แต่ก็คือสูงกว่าผีอะ แต่ไม่ถึงระดับเทพคุณก็ควรที่จะให้บุญเขาเยอะๆนะมีสองอย่างนะเจ้าที่อ่อนกับเจ้าที่แรงตามคลิปนี้มันเป็น Random เพราะฉะนั้นแม่หมอก็ต้องพูดให้หมดทั้งอ่อนและแรงแต่ถ้าคุณปฏิบัติ จนกระทั่ง พลังงานส่งให้กับเจ้าที่คุณได้ในระดับที่เป็น balance ระดับที่มันดีเนี่ยเจ้าที่เขาจะให้คุณในทุกๆด้านเลยนะโชคลาภเงินทองจากที่มันติดขัดขัดสนน่ะ เขาจะ ส่งเงินส่งทองมาให้ทุกทิศทางอะ รอบทิศอะค่ะคุณจะทำคุณจะจับอะไรคุณก็จะได้เงินได้ทองมาคู่รักความรักของคุณอีก คุณก็จะได้เจอรักที่มันดีเจอคนดีๆไอ้คนที่ไม่ดีเขาจะเขี่ยออกไปจากชีวิตคุณได้ไง พลังงานเจ้าที่เจ้าทางนี่ถือว่าสูงนะแล้วมีความสำคัญต่อคนในบ้านอย่างมากด้วยนะ บอกแล้วไงว่า เทพองค์หนึ่งมหาเทพองค์หนึ่งจะเข้าบ้านหลังเนี้ยถ้าเจ้าที่หลังเนี้ยไม่อนุญาตเป็นมหาเทพก็ไม่มีสิทธิ์เข้าบ้านคนอื่นนะ นี่คือความจริง เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมีความสุข อยากมีสุขภาพที่ดี อยากมีความรักที่ดี อยากมีโชคลาภเงินทองที่ดี หันมาเอาใจใส่เจ้าที่เจ้าทางของคุณบ้างนะคะ อีกสักนิดหนึ่งละกันเนาะ ห้าไม้เท้า คุณ <laughs> ถ้าคุณละเลยเนี่ย ละเลยใส่ใจในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางนะ พลังงานชีวิตของคุณก็จะอ่อนตามไปด้วย ถ้าบ้านหลังนั้นเจ้าที่ไม่มีแรงไม่มีกำลังอะไรเลยเนี่ย สังเกตคนในบ้านนะ คนในบ้านจะมีแต่เคราะห์กรรม มีแต่การทะเลาะวิวาท มีแต่เงินที่ขัดสน มีแต่คนที่เขาคิดไม่ดีอ่ะ คือพูดง่ายๆว่าพลังด้านลบๆอ่ะ มันจะเข้ามาหาคุณได้ทุกรอบทิศทาง เพราะมันไม่มีพลังงานของเจ้าที่เจ้าทางที่จะปกป้องคุณอ่ะ จริงๆคุณเข้ามาในบ้าน คุณควรจะต้องมีเจ้าที่ที่จะดูแลคุ้มครองคุณใช่ป่ะ ให้บ้านมันแบบเหมือนเป็นเกราะป้องกันชีวิตของคุณนะ แต่พลังงานเจ้าที่ของคุณมันอ่อนเกินไปอย่างเงี้ย ทีนี้มันไม่มีอะไรปกป้องในบ้านคุณเนี่ย อะไรมันก็เข้าได้หมด จะผีจะสางจะอะไรไม่ดีมันก็เข้าไปได้หมด พอมันเข้าไปได้หมดอ่ะ ถามว่าพลังงานชีวิตคุณจะเป็นยังไง มันก็ถูกผีสัมภเวสีทั่วไปมาคลุมเอาไว้ ยิ่งบางคนโดนคุณไสยมนต์ดำคลุมแน่นเข้าไปอีก เจ้าที่ก็หงอไปเลยค่ะ ทีเนี้ยพอทุนถูกสิ่งเหล่านี้คลุมเยอะๆอ่ะ ไอ้สิ่งที่ไม่ดีโชคลาภทั้งหลายมันก็ไม่เข้า มันก็มีแต่เรื่องวุ่นวาย มันจะมีแต่เรื่องติดขัด เรื่องชีช้ำกระหล่ำปี การทะเลาะวิวาท เงินถูกโกงบ้าง ถูกฟ้องคดีบ้าง อะไรก็ไม่รู้ที่มันมีแต่สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณเริ่มติดขัด ชีวิตคุณรู้สึกว่ามีแต่สิ่งที่ไม่ดี มีแต่คนคดโกง มีแต่คนคิดไม่ดี มีแต่คนหาเรื่อง เดี๋ยวก็คนนั้นไม่สบาย เดี๋ยวก็คนนี้เจ็บป่วย อ่ะ หันมาดูเจ้าที่ที่บ้านด่วนนะคะ ด่วน สองอย่างนะ ถ้าเจ้าที่พลังงานอ่อน คุณต้องปฏิบัติเยอะๆ แล้วแผ่บุญให้เขาเยอะๆทำบ้านให้มันโปร่งๆ ถ้าเจ้าที่พลังงานแรงเกินไป ปฏิบัติตัวเองให้เยอะๆค่ะ ให้มันเทียบเท่ากับของเขานะ แล้วเขาจะช่วยคุณได้ โอเคเนาะ มีสองอย่างนะคะ เอาเป็นว่าเท่าที่แม่หมอเห็นก็คือ เขาจะบอกว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนเนี้ย ที่ทำงานก็มีแต่คนทะเลาะ ในบ้านก็มีแต่คนทะเลาะใช่ไหม ความรักก็มีแต่คนเจอคนไม่จริงใจหลอกลวงเงินก็มีแต่ถูกโกง บางคนถูกโจรกรรมทรัพย์สิน เนี่ยเงินทองก็มีแต่ออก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  บางคนก็ถูกคดีความ ถูกคดีความไม่พอเนี่ยโดนทนายโกง โดนทนายหลอกอีก ชีวิตมีแต่ความเครียด ชีวิตมีแต่ความเจ็บป่วย คนในบ้านเดี๋ยวคนนี้ก็ป่วย เดี๋ยวคนนั้นทะเลาะกัน เดี๋ยวคนนี้ก็จุกจิกกัน เงินทองก็มีแต่ออกออกออกจ่ายจ่ายจ่าย พลังงานเจ้าที่ค่ะสำคัญมากเลย ลองไปดูเจ้าที่ของคุณมาอีกครั้ง แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะปรับได้นะคะ มันจะพลิกจากที่มันมีปัญหาให้มันดีขึ้นมาได้ ยกเว้นถ้าคุณโดนคุณไสยมนต์ดำก็ไปถอนของนะคะ เพราะเจ้าที่ของคุณไม่มีพลังอำนาจที่จะไปต่อกรกับคุณไสยมนต์ดำนะ อันนี้จำไว้นะ เพราะว่าคุณไสยมนต์ดำเขาต้องเป็นองค์มหาเทพสูงๆที่เขาไว้ปราบมารจริงๆนะถึงจะทำได้ เพราะคนที่ทำเป็นระดับเจ้าอาวาสทั้งนั้น ระดับที่เขาบรรลุแล้วอะละถดถอยในบารมีเป็นหมอผีอะเพราะฉะนั้นเจ้าที่เจ้าทางจะปกป้องคุณได้คือสัมภเวสีจรทั่วไป ต่อให้คุณโดนคุณไสยถ้าเจ้าที่เจ้าทางคุณพลังงานดี เขาก็ยังพยายามที่จะคุ้มครองคุณตราบเท่าที่จนกว่าคุณจะหาคนมาช่วย หาคนมาช่วยปราบผีให้คุณได้นั่นแหละค่ะ นั่นคือหน้าที่เขาที่จะช่วยคุณนะ โอเคเนาะ ถ้าคุณตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตเป็นอย่างที่แม่หมอบอก หันมาดูเจ้าที่ตัวคุณด่วนนะคะ แล้วรีบแก้ไขด่วนค่ะ โอเคเนาะ ก็เป็นความรู้แบ่งปันกันไปนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ